คุณราศีมังกรครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่ลักษมีนะครับท่านแม่ลักษมีผู้มีบุญญาบารมีมีความเมตตาล้นเหลือนี่นะครับขอพระแม่นะครับช่วยเปิดดวงชะตาของคุณราศีมังกรนะครับประจำเดือนตุลาคม 2567 ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีมังกรครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อได้ตามไลน์ที่ขึ้นหน้าจอได้นะครับโอเคคุณราศีมังกรไปดูดวงชะตาคุณเดือนตุลาคม 2567 กันเลยนะครับผมเปิดไพ่ใบแรกนะครับไพ่ใบแรกนะครับเพื่อจะสรุปดวงชะตาคุณในเดือนตุลาคม 2567 นี้นะครับมันเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่สี่เหรียญครับ สี่เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับเดือนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพ่งพิจารณาวิเคราะห์นะครับให้ดีเลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับ เขาเรียกอะไรอะ ทำอะไรระมัดระวังอย่าไปตัดสินปัญหาตัดสินสถานการณ์ต่างๆใช้แบบสัญชาตญาณนะครับต้องมีปัญหามีเรื่องราวเข้ามาเนี่ยนะครับต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีเลยนะครับต้องเตือนก่อนนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาสี่เหรียญเนี่ยนะครับต้องใช้สมองเยอะๆประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเดือนนี้นะครับ ถามว่าการงานมันจะเป็นยังไงนะครับการงานเป็นทางสองแพร่งนะครับแพร่งแรกก็คือนะครับอย่าโลภอย่าโลภนะครับถ้าคุณค้าขายเนี่ยนะครับอย่าโลภนะครับอย่าโลภอย่าคิดว่า มีร้านกาแฟอยู่1ล้านเปิด2ล้านดีกว่าไหมจะได้เงินเยอะแยะหรือเปิดมัน3ล้านเลยนะครับเพิ่มอีกจาก2ล้าน3ล้านเนี่ยเพิ่มไปเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับ เดือนนี้ไม่ใช่แนวทางนี้เลยนะครับเดือนนี้นะครับอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าไปอะไรอย่าไปละโมบอ่ะ คือถ้าคุณจะเปิดร้านใหม่ร้านที่2ร้านที่3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะครับว่ามันข้อดีข้อเสียในการเปิดร้านเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าคุณคิดว่าใช้ตรรกะง่ายๆอ่ะเปิด2ล้าน3ล้านรายได้มันก็มากขึ้นนะครับมันจะหมดตัวแล้วนะครับต้องคิดให้ดีเลยนะครับคิดให้ดี ใช้เขาเรียกก่ายหน้าผากนะครับถ้าแค่มือมันไม่พอนะครับเอาเท้าขึ้นมาต้องเดือนนี้เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้อย่าประเภท one man show นะครับดวงชะตาคุณราศีมังกรในช่วงตุลาคมนี้ครับอย่า one man show นะครับหาที่ปรึกษานะครับหา connection หาที่ปรึกษานะครับมีคนเข้ามาช่วยงานดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันมีไพ่3เหรียญขึ้นนะครับประกบด้วยไพ่4ไม้เท้าด้วยก็หมายความว่านะครับทำงานเป็นทีมเนี่ยจะเจริญก้าวหน้านะครับส่วนเงินเงินทองทองเตือนอย่างนี้นะ เงินทองจากน้ำพักน้ำแรงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าคุณทำงานประจำคุณก็ได้งานได้เงินเดือนประจำอยู่นะครับถ้าคุณค้าขายเนี่ย ก็มันก็จะไปได้เรื่อยๆมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมากๆขึ้นแบบขึ้นสุดลงสุดอะไรพวกนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าให้ระวังค่าใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายครอบครัวนะครับดูเหมือนคนที่บ้านเดือนนี้นะครับความต้องการของชีวิตเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับมีกระเป๋าอยู่แล้วนะครับเพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่ยังไม่ได้แกะจากกล่องเลยอยากได้รองเท้าใหม่แล้วนะครับได้กระเป๋าใหม่นะครับดูวุ่นวายไปหมดเลยนะครับคุณก็ต้องใช้สตินะครับเพื่อจะได้คุยกับเขานะครับเดี๋ยวเขาดีๆนะครับเขาจะไม่เสียใจนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ เขาอะไรไม่ตอบสนองเขาเนี่ยนะครับโอ้โหเขาออกแนวน้อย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 แล้วมันจะมีปัญหาครอบครัวงั้นอย่างที่บอกเนาะอย่างที่ไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเตือนเนี่ยใช้สติให้ดีนะครับ อ่ะโอเคเรื่องงานไปแล้วเรื่องเงินไปแล้วก็ไปเรื่องความรักครอบครัวเนาะก็อย่างที่บอกเนาะดูแล้ว ถึงเขาจะรักคุณนะเขาจะรักคุณครอบครัวคุณก็จะรักคุณก็ดูแล้วรักคุณอ่ะดูแล้วครอบครัวคุณเป็นแต่ว่า มันเป็นช่วงของดวงชะตานั้นรู้สึกว่าแบบปลายปีเนี่ยมันก็ปลายปีก็ดูแล้วมีข้าวของเอามาเซลล์ของใหม่ๆโทรศัพท์ใหม่ๆก็จะออกช่วงนี้นะครับก็ ดูแล้วก็พยายามเตือนเขาว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีให้ระวังนะครับส่วนความรักคนโสดก็ต้องบอกนะครับดูแล้ว ไพ่มันก็จะบอกว่ามีคนนะครับดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับดูแล้วน่าจะเป็นคนดีอ่ะเพราะว่ามันมีพระราชินีถือถ้วยด้วยพระราชินีถือถ้วยเนี่ยมันหมายความในสำรับนี้นะหมายความว่าเขาเทิดทูนความรักความ อะไรความจริงใจกับคุณนะครับแต่เหมือนกับอ่ะไพ่ถ้าตัดสินจากไพ่เนี่ยคุณเจอคู่แท้แล้วล่ะคู่แท้ที่รักคุณจริง ปรารถนาดีกับคุณต้องการผูกข้อไม้ข้อมืออันนี้คือจากภาพไพ่นะครับแต่ชีวิตจริงเนี่ยพิจารณาวิเคราะห์ให้ดีก่อนนะครับเพราะดูนะครับในชีวิตจริงเนี่ยไอ้คนที่มันดูเหมือนดีเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้ครับ
ขายด่วน ทาวน์เฮาส์3ชั้น 24 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ หมู่บ้านไดมอนด์แกรนวินนวลจันทร์รามอินทราราคาพิเศษ 4,400,000 บาท บ้านสวยกว้างขวางพร้อมอยู่ พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ด้านหน้าบ้านกว้าง 6 เมตร จอดรถได้ 2 คัน หันหน้าทิศตะวันออกรับแสงแดดส่องสว่างตลอดวัน กริลเหล็กและวัสดุลวดสวยงาม ถนนหน้าบ้านคอนกรีตกว้าง 7 เมตร เดินทางสะดวก ตรงข้ามตลาดโพสุวรรณและร้านสะดวกซื้อเซเว่น อีเลเว่น ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง กล้องวงจรปิดสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทำเลทองใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้ทางด่วนรามอินทรา อาจนรงค์ ถนนรามอินทรา ถนนเกษตร นวมินทร์ และถนนมอเตอร์เวย์บางนา บางปะอิน ใกล้เดอะคริสตัล CDC นวมินทร์ซิตี้อเวนู เดอะวอล์ก เซ็นทรัลอีสต์วิล เมเจอร์ RATCHAYOTHIN ใกล้ห้างสรรพสินค้าเทสโคและแมคโคร เจ้าของขายเองราคาพิเศษ 4,400,000 บาท สนใจติดต่อคุณสมศักดิ์ไลน์ leeprop อย่าพลาดโอกาสทอง บ้านสวยทำเลดีราคาคุ้มค่า